ช่างอรัญพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวดิฉันถ่ายภาพรวมให้ ท่านลูกค้าก่อน เผื่อท่านลูกค้าสนใจ ไม่ต้องมารอฟังเราบรรยาย ก็แคปหน้าจอมาเลยนะคะ จะได้ทันใช่ไหมช่างอรัญ ถ้ามัวแต่มาฟังพวกเราบรรยายเนี่ย
ฟังรอราคาใช่ไหม
รอมันก็ช้าไปไงไม่ทัน
มาฟังรอราคาไม่ทันนะครับ
F ไม่ทัน F ไม่ทัน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ
สว่างพอยัง
มีเล่ม550แค่นั้นใช่ไหมคะที่ไม่มีซองใช่ไหมคะ
ใช่นอกนั้นมีซองทุกเล่ม
นอกนั้นมีซองนะคะ มาบรรยายได้เลยค่ะ เชิญค่ะหนึ่งเอานี่ก่อนค่ะนี่ก่อนค่ะ
เอา
อันนี้บรรยายไหม
550 เลย
เอา 550ก่อนเหรออ๋ออันนี
อันนั้นไว้ตรงนั้นเลยโท้
ไว้ในฐานที่เข้าใจเหรอ
เข้าใจ
มาเลยค่ะ
กันอยู่แล้ว ครับ เป็นเหล็กซับเก้า เหลือเล่มเดียว มีเล่มเดียวด้วย
ทำไมอะคะ
เพราะว่าไป ขนเหล็กออกมาแล้วไปเจอใส่นะขนเหล็กออกมาแล้วไปเจอใส่เหลือเล่มเดียวนะฮะขายไปหมดแล้วพักพวกหมดแล้ว
อ๋อ คือหมดแล้วก็หมดแล้วนะคะ
เป็น มีดสับกระดูกนะฮะอันนี้สับกระดูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะใบยาวอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่3 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้ว สันอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ส่วนเล่มนี้ ถึงจะเป็นสับกระดูกก็คมนะครับนี่นะครับ สับกระดูกได้ ราคา550 บาท รวมส่งนะฮะ550 บาท
ไม่มีซองนะคะ
ไม่มีซองนะครับส่วนนี้เล่มนี้ไม่มีซอง
ช่างอรัญใส่แว่นตาก่อนไหม
ครับ ทำไมเหรอ
ก็เห็นวัดวัดงงงงะ
เอาก็ได้เอา
มา
แหม อุตส่าห์หลีตาแล้วมองไม่เห็น
ดิฉันก็พลาด
มาเล่มต่อไป
มา
เล่มนี้ สำหรับมีดแล่นะฮะแล่ปาดซอยนะครับแล่ปาดซอยเป็นเหล็ก SK5 นะครับนี่ครับเป็นเหล็ก SK5 ใบยาวอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ 2.7 นะ 2.7 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับสันหนา 3 มิลนะเล่มนี้บาง
มีซองเนาะ
มีซองครับพร้อมซอง
ค่ะ
ครับพร้อมซองปกติมีดแล่พวกนี้ผมจะไม่ทำซองนะฮะแต่นี้แถมให้
ไม่ทำซองค่ะ ดิฉันถึงถาม
1,150 บาทรวมส่งครับ
ค่ะ
มาเล่มต่อไป เล่มนี้ เหล็กซับเก้า มีดแคมป์นะฮะเหล็กซับเก้า ใบยาวอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะครับ 5.3 นิ้วใบกว้างอยู่ที่ 1.5 ด้ามยาวอยู่ที่ 4.7 นะฮะสันอยู่ที่ สันตรงนี้นะฮะสันตรงนี้อยู่ที่ 6.5 มิลไล่เรียวปลายเลยนะครับส่วนด้ามก็จะหนาไปตามนี้นะฮะ
ด้ามฟูแทงนะคะ
เป็นด้ามฟูแทง ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับพร้อมฝักนะครับพร้อมฝักเช่นเดียวกันมีฝักด้วย
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 1,550 บาทรวมส่งครับ
ค่ะ
มาเล่มต่อไป
ตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะสามเล่มนี่ค่ะ
เอาไหนเอาสามเล่มเล็กนี่
เนี่ยค่ะ
สามเล่มเล็กนี่
ดิฉันชอบมากเลย
หนึ่งเดี๋ยวเราทำที่นะ1 1 2และ3นะครับเลยทำอย่างนี้
ค่ะค่ะค่ะ
มาเล่มที่หนึ่ง
มีดปอกผลไม้ไฮโซ
เป็นมีดปอกผลไม้นะครับ
เป็นมีดพกได้ด้วยเนาะ
<laughs> มีดพกมีดแล่ปาดซอยแล่ปกติได้ทุกอย่างนะครับห้ามไปแทงกันอย่างเดียวนะครับ
แทงได้ไหมได้เนาะ
ใบ <laughs> บอกห้ามไปแทงก็ยังถามแทงได้อยู่
<laughs> เอาละ เอาละ
ใบมีดยาวอยู่ที่4อันเล่มนี้อยู่ที่ 4.1 นะครับ 4.1 นิ้วใบกว้างที่1นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 4.2 4.3 นิ้วนะครับสันหนาที่4 มิล ก็เรื่องคมผมรับประกันทุกเล่มดีกว่าเนี่ยมาปาดคมไม่เสร็จสักที
อ่า
พร้อมฝักนะฮะ มีฝักให้ทุกเล่ม มีฝักให้ทุกเล่มนะครับ
ราคานะคะ 1650เนาะ
เห็นชัดยัง ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะครับรวมส่ง
เดี๋ยวดิฉันขึ้นราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ
1,650 บาทรวมส่งนะครับนี่ครับ เล่มที่หนึ่งต่อไปเล่มที่สอง
เล่มที่หนึ่งตรงไหนอะ
เล่มที่หนึ่งไง ไม่ใช่พูดถึงว่าไอ้สามเล่มเนี้ย
อ๋อ
ไอ้สามเล่มนี้
เล่มที่1 ใน 3
เล่มหนึ่งในสามอ๋ออันนี้ 2 ใน
พูดสงง
3 <laughs> เหมือนกันครับทรงเดียวกันเลยแต่ด้ามจะ
อันนี้2 ใน 3
ออกตรงๆนิดนึงเล่มนี้ก็ยาวอยู่ที่ 4.1 นิ้วใบกว้าง1นิ้วนะครับด้ามยาวที่ 4.5 นะครับสันที่4 มิลเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมฝัก 1,650 บาท
โชว์ก่อน ช่างรันช่างรันดิฉัน stop ให้ก่อนไหม
ว่า
ไปหากระดาษไหม
เอารอสักครู่
ไหม
จะให้ลองคมใช่ไหม่
ใช จะได้มั่นใจไงบางท่านจะได้มั่นใจ
อ๋อ เล่มต่อไปเดี๋ยวก่อน
นะงั้นดิฉัน stop ให้อ่ะ มาค่ะได้แล้วใช่ไหมคะกระดาษ
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่คม
อืมใช่เล่มเมื่อกี้ลองต้องลองคมอีกทีก่อนใช่ไหมคะ
นะ
อ่ะ
นี่ใช่ไหม
มาจ้ะ คมทุกเล่ม
คมทุกเล่ม
จ้ะ
แม่ค้ากลัวไม่คมเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นว่า
โอเค ใช่ลูกค้าจะได้ไม่จะได้มั่นใจไงฮะ
มาเล่มที่
ฮะ
เล่มที่สามของ สามเล่มนะเล่มที่สาม
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่อันนี้เล่มที่สอง
อ๋อ เอออ๋อใส่จะไม่พลาดเพราะว่าใส่
ใส่ซองไว้
เออเดี๋ยวหัวช่างหลันพลาด
อันนี้เล่มที่สามเล่มที่สามเราคมก่อนนี่ครับ
มา เล่มที่3ของ1 ใน 3ใช่ไหม
1 ใน 3นี่
ลองคมก่อน
<laughs> ลองคมก่อน
อันนี้ก็บอกสเปค
นี่เล่มที่สามนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เช่นเดียวอ๋อลืมบอกวัสดุ
โอ้นี่
เหล็กนะครับเป็นเหล็ก N695 นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ
ค่ะ
เล่มที่สามนี้จะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ 3.5 นิ้วใบยาว4นิ้วใบกว้างอยู่ที่
ดิฉัน
1.1 นิ้วใบกว้างที่1นิ้วสันหนา4มิล
เห็นไหม เห็นไหมขนาดใส่แว่นแล้วนะ
<laughs> สันหนา4มิลนะครับเล่มที่สามนี้
ค่ะ สวยค่ะสวย
เล่มนี้สวยเล่มนี้เป็นงานขัดเงานะฮะ
ใช่ค่ะ
เล่มนี้เป็นขัดเงา
แล้วแต่ชอบเนาะ
สองเล่มนั้นจะเป็นทิ้งผิว
ปกติขัดเงาจะราคาขึ้นไปอีกจะ
ราคาจะ ราคาขึ้นแต่นี้ก็ให้ปกติเท่าเดิมนั่น
ถั่วๆไปนะคะใครเร็วใครได้เนาะ
ถั่ว
ถั่วๆไปนะ
ถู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 ไถกันไป
<laughs> ปกติจะขึ้นไปอีก200เนาะ
ครับ
ค่ะ
1,650 บาทนะฮะสามเล่มนี้
ค่ะ ค่ะหาไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ใช่สามเล่ม 1,650 นะฮะเล่มละนะ
เล่มละค่ะเล่มละค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
มาต่อไปเล่มนี้แคมป์พิเศษ
มีร่องนี่มีร่องทำไมมีร่อง นี่มีร่อง
เห็นไหมฮะ
นี่แหละ
สังเกตให้ดีนะฮะ
ฟันไปเถอะเนาะ
ฟันไปเลยครับจัดหนักจัดหนักจัดเต็มได้เลยแคมป์ตัวนี้เล่มนี้นะฮะไม่ใช่แคมป์เล่มนี้ เป็นงาน
เหล็กอะไรนะคะ
บุกป่าได้เลย
บุกป่าฝ่าดง
เป็นเหล็กบาเลื่อยตัดหินนะครับ
ค่ะ
เป็นบาเลื่อยตัดหิน ถ้าเป็นของแท้จะมีร่องถ้าเป็นเลื่อยตัดหินของแท้จะมีร่องนี้แท้นะ
ค่ะ
นี่นะฮะ จัดได้เลยจัดหนักได้เลยนะครับ
ด้ามไม้อะไรคะเนี่ย
อ๋อลืมบอกไม้มงคล ไม้ขนุน
อะไรคะ อ้าวไปเอาไหนมา
หายาก
ค่ะ
ไม้ขนุนหายาก
ค่ะ
ไม้ขนุนที่ว่าแบบแก่อันนี้ถ้าขนุนไม่แก่นะมันจะเหลือง
อ๋อ
อันนี้ขนุนแก่ครับแก่จัดเลยแกนอันนี้คือแก่น
อ๋อแก่นขนุน
มันจะออกเหลืองแดง
โอ้ยคำจูนดิฉันว่าเล่มนี้ไม่ต้องขายแล้วค่ะเก็บไว้ที่บ้านเราเถอะค่ะ
นี่ครับ หายากหายากนะครับ ใบมีดจะยาวที่7นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 1.8 นะครับ 1.8 นิ้ว เฮ้ย 1.6 ขนาดใส่แว่นเลย
ใส่แว่นละถ้าไม่ใส่จะขนาดไหนนะเนี่ย
1.6 นิ้วนะครับด้ามอยู่ที่5นิ้ว สันอยู่ที่5มิลนะครับ 4.5 มิลไม่ใช่5มิล 4.5 มิลไม่ใช่ 5มิล
อันเนี้ ยแข็งจริงๆนะคะ
แข็ง
ค่ะฟันไปเถอะเนาะ
ฟันไปเลยครับจากผมไม่มีไม้มาให้ลองไม่ได้ลองครับ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม้เราชื้นที่เราไม่ฟันนะคะ
ไม้ไม่ใช่ไม้ชื้นคือ ไม่มีเลยดีกว่ายอมรับไปสิ <laughs>
สนามทดสอบก็ไม่เหมาะสมเหรอ
พร้อมฝัก พร้อมฝัก
มันเปียกเหรอ
ราคา 1,850 บาทรวมส่งนะครับ
ค่ะ ด้ามประกบนะคะ
เป็นด้าม full tang
ค่ะ
ใครบอกด้ามประกบ
ด้ามประกบ <laughs> ค่ะค่ะ
ด้าม full tang you know
แปลเป็นไทยค่ะ หมันไส้จริงๆค่ะ
นะครับ สำหรับเดินป่านี่สบายสบาย เล่มต่อไป
อ่ะ ขั้นด้วยไม้ละมาเขาอีกละ
มาเขาต่อ
เขาอีกละ
มาเขาไม่ใช่เรา
เขาอีกละ
N695 เช่นเดียวกันนะครับเล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ 5.4 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับด้ามยาวอยู่ที่ 5 นิ้วสันหนาที่ 4 มิลนะครับผมเล่มนี้ ราคาอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับเล่มนี้คือเขาสวยมากลายสวยเขาตันนะฮะเล่มนี้เป็นเขาตัน
แน่น แน่นแน่น
ราคาอยู่ที่ 1,950 บาทรวมส่งนะครับ
ค่ะสวยจริงๆ
พร้อมฝัก
ค่ะ ราคาไหนช่วงนี้เขามาไม่แพงเราก็ขายไม่แพงค่ะ
เขามาถูกเราก็ขายถูกเขามาแพงเราก็ขายแพงถ้าเขาเกรดถ้าเขาตันตันตันอย่างเงี้ยก็ราคาสูงหน่อย
ค่ะ ค่ะ ปกติ2กว่าเนี่ย 2 นิดๆนะคะค่ะแล้วก็ลดมันไป
ปกติ 2 กว่านะครับ 1,950 บาทรวมส่ง
N695 นะคะ
N695
ค่ะสุดท้ายค่ะ
ท้าย มีลูกค้าถามมาเยอะแต่ผมหาไม่ได้
อ๋อมงกุฎเหรอคะ
มงกุฎนะฮะ
อ๋อค่ะ
เล่มนี้ให้ถูกด้วยนะ
หา
มงกุฎ 1,850 บาทรวมส่งนะครับ
ปกติ ไม่ได้เนาะ
ปกติ 2,000 กว่านะครับมงกุฎ
ค่ะ
เล่มนี้ให้ถูกครับ
เป็นนาทีทองไปเนาะ
ใบมีดยาวอยู่ที่ 3.9 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 4 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิล
ฟังคลิปให้จบได้ของถูกเหรอคะ
ฮะ
ฟังคลิปให้จบได้ของถูกไง
ฟังคลิปไม่จบถ้าคนดูจบก็จะได้อันนี้เล่มนี้ไงได้ของถูกไง
จะเจอ ถ้าฟังไม่จบก็
เพราะปกติ 2,000 กว่า
ไม่ เจอ
ปกติ 2,000 กว่านะครับนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
1,850 บาทรวมส่ง
ค่ะ
นะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่างอรัญเสร็จเล่มนี้แล้วขอ
ว่า
present เล่มนั้นหน่อยไหนๆ
ทำไมเหรอ
ไหนๆก็มาโชว์แล้ว present หน่อยเถอะ
เอาเหรอ
ค่ะมา
ว่าจะโชว์เฉยๆโชว์เฉยๆเอามาโชว์ให้อยากแล้วก็จากไป
ขายไหมล่ะ ขายเถอะ พูดไปมา
สำหรับ
เหล็ก
เล่มนี้เป็นเหล็ก K353 นะครับ
ค่ะ
K353 นี่
เขาคัดเกรดนะคะ
เขาเป็นเขากวางคัดเกรดอยู่แล้ว
ค่ะ
เล่มนี้นะครับ
เป็นด้ามประกบนะคะ
ตั้มฟูดแทงกาดเป็นสแตนเลสนะ <laughs> กาดเป็นสแตนเลส
ราคานะคะ
ราคาเล่มนี้อยู่ที่ 12,500
ค่ะ
12,500 บาท
ซองหนังเนาะ
ซองเป็นซองหนังครับ
ค่ะ
เอาไปวางไหนแล้วเนี่ย
ไปวางไหนไม่รู้ค่ะ
<laughs> หาไม่เจอซองหนัง ใบยาวอยู่ที่ 4.6 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับ เอา 4.6 เท่ากัน ด้ามที่ 4.6 ใบ 4.6 ใบกว้าง 1.2 สันหนา 5 มิลนะฮะไล่เรียวปลายนะครับ
K353นะคะ
เป็น K353
เหล็กต้านสนิม
ฟันได้เลยก็คือหมายความว่าสามารถคุณ
แข็ง ใช้งานหนักได้
ไปใช้งานหนักได้ฟันไม้ฟันอะไรได้เลย
ถ้ามีแรงฟันนะคะ ค่ะแต่ถ้า
นะ
N695 เนี่ย
ไอ เป็น N695 สำหรับแร่ปาดซอย
เหมาะสำหรั บ ค่ะ
นะฮะแต่อันนี้แร่ปาดซอยได้แล้วก็ฟันหนักได้
ค่ะ
นะครับ มัน
คุณสมบัติแตกต่างเนาะ
คุณสมบัติแข็งของเหล็กอ่ะมันต่างกันนะครับราคามันจะได้ต่างกันนะครับ
ค่ะ ราคาก็เลยแตกต่างค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
ก็หมดละ
จบแล้วค่ะค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะฮะ
ที่สำคัญค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะกดโทรมาก่อนนะครับ
กดโทรมาซื้อเถอะนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ
อย่าขายนะคะ